สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึก Palo Alto Networks หรือ PANW กันนะครับ เป็นบริษัทความปลอดภัยไซเบอร์ระดับโลกเลย ข้อมูลที่เรามีนี่ครบมากครับ ตั้งแต่ธุรกิจ งบการเงิน ตัวเลขสำคัญสำคัญ อนาคต ความเสี่ยง เดี๋ยวเรามาดูกัน
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ เราจะมาดูกันว่าอะไรคือจุดเด่น จุดที่น่าสนใจ แล้วก็มีความท้าทายอะไรบ้างจากข้อมูลที่เราได้มานะคะ
ครับผม เริ่มกันที่ตัวธุรกิจหลักก่อนเลย PANW เนี่ยเขาทำอะไรบ้างครับ
หลักๆก็คือเป็นโซลูชันความปลอดภัยทางไซเบอร์ที่ครบวงจรนะคะ ทั้ง Network Security Cloud Security แล้วก็พวก Security Operations
มี AI มี Automation เข้ามาช่วยเยอะด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จุดเด่นที่ข้อมูลเน้นย้ำเลยคือกลยุทธ์ platformization
Platformization
ก็คือการรวมศูนย์บริการต่างๆ ค่ะ ไว้บนแพลตฟอร์มเดียว อย่าง Prisma Cloud สำหรับ Cloud Security หรือ Cortex สำหรับ Security Operations
อ๋อ ทำให้มันจัดการง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ ข้อมูลมันก็จะสอดคล้องกันลดความซับซ้อน แล้วก็เป็นฐานสำหรับแนวคิด Zero Trust ด้วยค่ะ
เข้าใจครับ แล้วรูปแบบรายได้ล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
เป็นแบบผสมผสานค่ะ มีทั้งขายผลิตภัณฑ์พวกฮาร์ดแวร์ firewall ซอฟต์แวร์ แล้วก็มีรายได้จาก Subscription บริการต่างๆ อันนี้โตเร็วมาก แล้วก็มีพวก Support บริการให้คำปรึกษาด้วยค่ะ
ครับผม แล้วเห็นว่าเรื่องพันธมิตรก็สำคัญ
สำคัญมากค่ะ โดยเฉพาะดีลกับ IBM เนี่ย ข้อมูลบอกว่าช่วยเสริมความแข็งแกร่งได้เยอะเลย ขยายตลาดเข้าถึงลูกค้ากลุ่มองค์กรใหญ่ ๆ ได้ดีขึ้น
เหมือนยกระดับจากแค่ผู้ขายอุปกรณ์ เป็น partner เชิงกลยุทธ์ไปเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ
โอเคครับ มาดูเรื่องตัวเลขกันบ้าง ผลประกอบการล่าสุด ไตรมาส 2 ปี 2025 ที่สิ้นสุดไปเมื่อทคปีก่อน เป็นไงครับ
ถือว่าแข็งแกร่งเลยนะคะ รายได้โตเป็นเลข 2 หลักในทุกภูมิภาคเลย มีดีลใหญ่ ๆ เกิดขึ้นด้วย ทั้งยุโรป เอเชียแปซิฟิก
มีตัวชี้วัดอะไรน่าสนใจเป็นพิเศษไหมครับ
มีค่ะ ตัวแรกที่น่าสนใจคือ NGASRR หรือรายได้ประจำจากผลิตภัณฑ์บริการยุคใหม่ พวก Cloud กับ AI นะคะ
ครับ ตัวนี้เป็นไงบ้าง
สิ้นไตรมาส 2 อยู่ที่ 4.78 พันล้านดอลลาร์ โตขึ้น 37%เลยนะคะ
โห โตเยอะมาก แล้วพวกอัตรากำไรล่ะครับ gross margin
Gross margin อยู่ราวๆ 76.6%ค่ะ ก็ถือว่าสูงทีเดียวแม้จะลดลงนิดหน่อยเพราะลงทุนใน SaaS เพิ่ม แต่ว่าค่าใช้จ่ายดำเนินงานถ้าเทียบกับรายได้แล้วมันลดลงนะคะ สะท้อนว่าเขาบริหารจัดการได้ดีขึ้น
ครับ แล้วกระแสเงินสดอิสระหรือ Free Cash Flow ล่ะครับ
ตัวนี้แข็งแกร่งมากค่ะ คาดการณ์ว่าอัตรากำไรจากส่วนนี้หรือ FCF margin จะเกิน 37%ไปจนถึงปีงบประมาณ 2027 เลย
โห ยาวๆเลยนะครับ แล้วอัตราส่วนการเงินอื่น ๆ ณ ปัจจุบันล่ะครับ พฤษภา 2025 เห็นว่า PE สูงมาก
ใช่ค่ะ PE ตอนนี้อยู่แถวๆ109 เท่าก็คือสูงมากจริงๆ
สูงมาก
แต่ว่าจุดที่น่าสนใจคือ forward PE หรือ PE ที่มองไปข้างหน้าจากกำไรคาดการณ์เนี่ย มันลงมาเหลือประมาณ 60 เท่า
โอ้จากเดิมที่เคยสูงถึง 150
ใช่ค่ะ trailing PE เคยสูงขนาดนั้น การที่ forward PE ต่ำกว่าเยอะก็แปลว่าตลาดคาดว่ากำไรจะโตเร็วมาก ๆ ในอนาคต
เข้าใจครับ แล้วตัวอื่น PS ก็สูง
Price sales ก็สูงค่ะ ประมาณ 15 เท่า แต่ก็มีจุดดีคือหนี้สินต่อทุนหรือ debt equity ต่ำมาก แค่ 0.08 เอง
ครับ ROE ก็ดีด้วย
ค่ะ ROE หรือผลตอบแทนต่อส่วนผู้ถือหุ้นอยู่ที่ 23.4%อัตรากำไรสุทธิก็ประมาณ 14.64%ค่ะ
แสดงว่านักลงทุนคาดหวังการเติบโตสูงมาก แล้วแนวโน้มจริง ๆ นักวิเคราะห์มองยังไงครับ
คาดการณ์กำไรโตเฉลี่ยปีละ 17.7%ค่ะ รายได้โต 12.8%ต่อปี ซึ่งถือว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยตลาดอเมริกาเยอะ
ROE ก็คาดว่าจะเพิ่มขึ้นอีก
ใช่ค่ะ คาดว่าจะแตะ 29.7%ในอีก 3 ปี ปัจจัยขับเคลื่อนก็อย่างที่คุยกันค่ะ Platformization ความต้องการ Cyber Security จาก AI Cloud Transformation การโตของ NGARR แล้วก็พันธมิตรอย่าง IBM
ครับ ถึงแม้ธุรกิจเดิม ๆ อย่าง Firewall Appliance อาจจะโตช้าลงแค่ 0-5%
แต่ส่วนที่เป็นซอฟต์แวร์กับ Subscription มันมาทดแทนได้ดีกว่าเยอะค่ะ โตเร็วกว่ามาก
แต่แน่นอนทุกอย่างก็ต้องมีความเสี่ยงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ข้อมูลก็ชี้ว่ามีสัญญาณการเติบโตที่ชะลอตัวลงบ้างเหมือนกันจากเศรษฐกิจ ดอกเบี้ยทำให้การหาลูกค้าใหม่หรือการปิดดีลใหญ่ ๆ เนี่ย มันอาจจะยากขึ้นใช้เวลานานขึ้นค่ะ
แล้วก็เรื่อง valuation สูงลิ่วที่เราคุยกันกับราคาหุ้นที่ผันผวน อันนี้ก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับ
ใช่เลยค่ะ ราคาแกว่งแรงมากโดยเฉพาะช่วงประกาศผลประกอบการ
มีความเสี่ยงด้านอื่นอีกไหมครับ
ก็มีความท้าทายในการดำเนินกลยุทธ์ platformization ให้สำเร็จจริง ๆ นะคะ แล้วก็การจัดการสัญญาที่มันซับซ้อนขึ้น มีทั้งรายปี หลายปี แล้วก็เรื่องหนี้สิน ถึงแม้ตอนนี้จะต่ำ แต่ก็ต้องคอยจับตาดู
สรุป ถ้ามองในมุมลงทุน จุดแข็งก็คือเขาเป็นผู้นำในตลาด Cyber Security ที่ยังไงก็ต้องโต กลยุทธ์ Platformization ก็ดูจะตอบโจทย์ลูกค้า งบการเงินก็แข็งแรง กำไรดี FCF ดี ยิ่งในยุค AI นี่ยิ่งจำเป็น
ใช่ค่ะ แต่ก็ต้องชั่งน้ำหนักกับราคาหุ้นที่แพงความเสี่ยงเรื่องการเติบโตที่อาจจะไม่เป็นไปตามคาด แล้วก็ความผันผวนของราคาหุ้น ขนาดนักวิเคราะห์เองก็ยังมีมุมมองต่างกันเลยค่ะ มีทั้งแนะนำซื้อแนะนำขาย
สะท้อนความไม่แน่นอนเหมือนกันนะครับ เห็นในข้อมูลมีพูดถึงกลยุทธ์ call spread ด้วย
อ๋อค่ะ เป็นเหมือนตัวอย่างกลยุทธ์การลงทุนเพื่อจำกัดความเสี่ยงช่วงประกาศผลประกอบการ แต่อันนี้ต้องย้ำนะคะว่าเป็นแค่ตัวอย่างไม่ใช่คำแนะนำให้ทำตาม
แน่นอนครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้เพื่อให้ข้อมูลเท่านั้น
ใช่ค่ะ ผู้ลงทุนควรศึกษาเพิ่มเติม แล้วก็พิจารณาจากสถานการณ์ของตัวเองเป็นหลักนะคะ
ครับผม นี่ก็เป็นภาพรวมทั้งหมดของ Palo Alto Networks นะครับ จากข้อมูลที่เราดูกันมาวันนี้ ทางธุรกิจ การเงิน โอกาส แล้วก็ความเสี่ยง
มีประเด็นน่าคิดทิ้งท้ายไว้นิดนึงค่ะ คือในขณะที่ความปลอดภัยไซเบอร์มันกลายเป็นเรื่องจำเป็นมาก ๆ แล้ว AI ก็ยิ่งผลักดันให้องค์กรต้องใช้แพลตฟอร์มแบบรวมศูนย์มากขึ้น คำถามคือกลยุทธ์ Platformization ของ PANW เนี่ย จะสร้างความได้เปรียบที่ยั่งยืนจริง ๆ ได้แค่ไหน เมื่อเทียบกับความท้าทายในการต้องไปบูรณาการระบบเดิม ๆ ของลูกค้า หรือระบบของคู่แข่งที่มันกระจัดกระจายอยู่
แล้วความได้เปรียบที่ว่านั้นมันคุ้มค่ากับมูลค่าหุ้นที่สูงลิ่วในตอนนี้หรือเปล่า อันนี้น่าคิดต่อครับ